เอาราดมาบนกุ้งเลย
ไหนมองไม่เห็นนะคะ
พอแล้ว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 อุ้ยเอาพริกออก
พี่หมีเหมือนจะฟินนะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดี พบ
พบกันอีกแล้ว
ช่อง
พี่หมีกับน้องเจ้ยค่ะ
เจ วันนี้มีเมนูมานำเสนอก็คือ
เหลากุ้งค่ะทุกคนเมนูกุ้งนรกของพี่หมีนะทุกค่น
นรกไหม ใช แล้วก็ยำหมูยอ
นรก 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 สีคือแบบว่าฆ่าน้องเจ้ยเลยอะทุกคน เอาจริงๆแล้วก็มีเซตผักสดๆของเราจ้า
ใช่แล้ว จ้า
จะกินแล้วนะ ไปลุย
เอาเลย
นี่นะทุกคนเรามีไอ้เส้นหมี่นะ หมี่ลวกของเราก็มีนะคะทุกคน กินก่อน
ขอเริ่มต้นด้วยโค้กก่อน
หืม ดูกุ้งยั่วๆโอ้
ขอกินอันนี้ก่อนอยากกินอันนี้มานานแล้วหลายวันแล้ว
อือหือ ผักอร่อยอยู่นะ
อืม อร่อยอยู่นะ เผ็ดนะ
เผ็ดมากทุกคนแต่ว่าอร่อยมากอุ้ยอร่อยจริงๆ
อืม
อืมมันอร่อยจริงๆ
เอาจานไหมจ๊ะ
ไม่เอาจ้ะ กุ้งเด้งมาก
อืม อร่อยมาก
ใช่ อันนี้หอมนะทุกคน
อุ้ยนึกว่าซ้ำยำจะไม่อร่อยอร่อยหรอ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเนาะ
อืม
ไม่เผ็ดหรอน้องเจ้าได้อยู่
พี่หมีกินเผ็ดไง น้องเต้ยไม่กินเผ็ดไง
ได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ดูหน้าหนูด้วย <laughs> อืม
ก็น้องเจ้บอกอยากได้เผ็ดๆอ่ะ นี่นี่เลยอ่ะ
แต่มันอร่อยจริงๆนะ
เผ็ดแล้ว
อร่อย ขอชิมหมูยอ
เผ็ดหรือเปล่าวะ
เผ็ดเนอะ สิบวัน อือหือ อันนี้อร่อยมาก หวาน ละมุน
เปรี้ยวปะ
ไหน นิดหน่อย
มานะทุกคนกินด้วยกัน
ทุกคนมา กุ้งยั่วๆแบบยั่วขั้นสุด
อันนี้เราซื้อทุกวันเลยนะอย่างเงี้ย
อืม
เมนูโปรด
อืม <coughs> ว้า สุดยอด ดี ดีไหมพี่หมี
กินได้หรือเปล่า
กินได้
ก็บอกเป็นเผ็ดไงก็จัดเต็มอ่ะ พริกประมาณ หกสิบ หกสิบเม็ด
พริกพริกหกสิบเม็ด challenge น้องเจ้ยนะ
อืม
กินเผ็ด อ่า จับเบอร์
แซ่บอยู่นะ
แซ่บมาก พูดเลยแซ่บมาก
ความสด
สุดยอด
ไปนี่เลย
พี่หมีเหมือนจะฟินนะทุกคน น้องเจ้ยอาจจะกินผักเยอะไปนิดนึงนะทุกคนเพราะมันเผ็ดมาก
นะ
มันก็ ยิ่งกินน้ำยิ่งเผ็ด
พี่หมีไม่เผ็ดเลยอ่ะ
หนูนี่คือออกหูเลย
ไหวไหมเนี่ยแต่น้ำยำอร่อยนะ
อร่อยมาก
ก็ต้องเจอสั่งเผ็ดพี่หมีก็จัดเต็มเนาะ กุ้งมันสดมากไม่ออกจากตรงนี้อ่ะ น้องเจ้ลวกกุ้งได้พอดีมาก
กุ้งอร่อยมาก แล้วกุ้งก็เด้งมาก
อืม สดมาก
นี่นะทุกคนกินกับผักคอสยั่วๆสดๆ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอร่อยมาก กินสองคนหมดกุ้งเป็นโล
น่าจะโลนึงได้เนาะ
โลครึ่งเลยมั้ง
โอ้ไม่เหลือทำ ข้าวต้มกุ้งพวกนี้เหรอ
เหลือนิดหน่อย อืม
เพื่อนเราจะกินแบบเกาหลี จะเป็นยำนะ
คือผัก กรอบทุกชนิดเลย
ไม่ขม
ไม่ขมทุกชนิด เรามีผักอะไรบ้างนะพี่หมี
<laughs> พูดไม่ได้
เรามี cos นะทุกคน มี fillet มี butter ใช่ไหม
butterhead
ใช่ มี butterhead มี fillet แล้วก็มี cos อร่อยมาก
อร่อยมาก
ไม่ได้ทำให้ผักแบบว่าเสียรสชาติแต่อย่างใดทุกคน อืม วันนี้น้องเจ้ยเอาผักมาห้าต้น
โอ้ห้าต้นเลยเหรอ
ใช่
จะหมดแล้วดิ
ใช่
ซื้อผักวันกิโลนึงจะหมดแล้วเนี่ยโอ้รู้สึก ไม่เผ็ดนะแต่แสบปากมากทุกคน
น้องเจ้เผ็ดมาก
โอ้โห
คือแบบ <laughs> นั่งไม่อยู่แล้ว
โอ้
อือหือ
อืม อืม ดูดู อร่อยมาก
ใช่ อืม
อะไร
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอ้โห มันร้อนอะตรงขอบปากอะตรงปากอะ
ฟินกว่าบุฟเฟ่ต์เมื่อคืนอีกนะทุกคน พี่หมีพาไปกินบุฟเฟ่ต์เมื่อคืนไม่ได้ฟินเท่าเท่าวันนี้เลย อันนี้คือ สุดๆ เผ็ดสุดๆ <laughs> พี่หมีฆ่าน้องเจยให้ตายเหอะแบบเนี้ย
แต่มันก็ไม่รู้สึกว่าเผ็ดจนได้กลิ่นแต่พริกอะ
ใช่ แต่มันอร่อยอะแล้วแบบมันเป็นเผ็ดที่อยากไปต่ออะทุกคน เพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆ ดูโอ้
เอาช้อนส้อมมาทำไม ใช้เลยมือ
สุดยอดทุกคน กุ้งสดมากเนาะ ทั้งกุ้งทั้งผักอะ สดมากแล้วแบบ น้ำยำทำได้กลมกล่อมมากแล้วแบบ แซ่บ ดี ดีมาก
ไปต่อ อย่ายอมแพ้เจ้ไปไป โอ้ไม่เผ็ด
หึ
ไม่เผ็ด ครั้งแรกที่พี่หมีทำอ่ะอันเนี้ย เผ็ดแบบได้แต่กลิ่นพริกอ่ะแต่อันนี้คือรสชาติกลมกล่อม ตอนเนี้ยนะ หวานเปรี้ยวเค็มลงตัวมา
ลงตัวมาก แล้วยิ่งกินคู่กับผักนะทุกคน คือดี
ใช่อืมอร่อยอ่ะ น้ำมูกไหลแล้วอ่ะ อืม แซ่บนัว
อร่อยมาก
เผ็ดก็บอกเผ็ด
ไม่คืออร่อยจริงๆ แล้วก็เผ็ดมากด้วย ดูหน้าน้องเจ้ยแดงหมดนะ
น้ำมูกไหลแล้วเพื่อน
<laughs>
ๆทุกคน
กุ้งมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะพี่หมีเนาะ
จริงๆพี่หมีนะจะเอาหมูยอไปทอดอ่ะเวลามากินอย่างเงี้ยแล้วก็กินหมูยอทอดไง มันจะได้แบบอันนี้มันเผ็ดอันนี้ก็เผ็ดอันนี้ก็เผ็ด
<laughs>
โอ้เผ็ดอ๋อ เข้าใจแล้วเผ็ดมากเพื่อน กุ้งตัวใหญ่มาก
ใช่ เด้งๆ
ชอบคอสมาก
คอสอร่อย
ผักมาหมดแล้วอ่ะ
แต่น้องเจ้ย คิดว่าน้องเจ้ยมีตัวช่วยดีๆไง มันก็เลยสามารถกินได้ ก็คือผัก
อะไร อ๋อ
แบบกินผักเยอะ แล้วก็แบบเวลาเผ็ดอ่ะ กินผักเข้าไปตามเยอะๆอ่ะ มันช่วยได้นะทุกคนจริงๆ
ผักหมดพาแล้ว
เพราะว่าปกติก็จะเป็นคนแบบ ไม่กินเผ็ดไง จะกินเผ็ดไม่ได้เลย อันนี้เสียงเปลี่ยนเลยเห็นไหม
ดูน้ำยำราดน้ำยำมันสิมันจะเผ็ดขนาดไหนเชียว เอาราดมาบนกุ้งเลย
ไหนมองไม่เห็นนะคะ
พอแล้ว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 อุ้ยเอาพริกออก
อุ้ยทุกคนเหลือกุ้งสี่ตัวนะคะ อือหือ วันนี้น้องเจ้ยประสบความสำเร็จแฮะ แต่พี่หมีทำอร่อยมาก อร่อยแบบอู้อร่อยอะอร่อยจนตัวสั่นอะ <laughs> เผ็ด อร่อย อร่อยนะ อืม
หูอื้อแล้ว
เผ็ดมาก ไม่ได้ยินอะไรละ อืม แก้มาค่ะ พระ <laughs> จะกินเหรอ
ทุกคนหมูยอหมูยอรออยู่ กินแล้วนะ อืม อืม โอ้ my god เผ็ดอ่ะ
พี่หมีจะพ่นไฟแล้ว น้องเจ้ยเหลือตัวสุดท้ายทุกคน
อืม
ภารกิจของน้องเจ้ย รู้ล่วงวันนี้ ตัวสุดท้ายแล้วทุกคน กุ้งอะไรนะพี่หมี กุ้งนรก
กุ้งนรกแตก
กุ้งนรกแตกทุกคน นรกแตกไหมล่ะ อืม
กุ้งนรกแตกแหกหูดังเปิง <laughs> หูดังของภาษาอีสานว่าจมูกอ่ะ
อืม
กินแล้วมันดังเปิงอ่ะ
ผู้ดังเปิง
เพราะว่ามันเผ็ด กุ้งนรกแตกแหกหูดังเปิง ปกติไม่กินเผ็ดกันขนาดนี้นะ แต่วันนี้น้องเจ้ยอยาก challenge ว่าอยากกินเผ็ดๆนะเพื่อนๆพี่หมีเลยจัดให้ดูน้ำยำสีโอ ดูในกล้องอาจจะแบบไม่ค่อยแดงเนาะแต่จริงๆมันเนี่ยแดงมาก
ใช่ มันแดงมาก
โอ้ my god เผ็ดมาก
เป็นไงบ้างพี่หมี กุ้งนรกวันนี้
กุ้งนรกแตกนรกแตกจริงๆหูดังเปิ่งจริงๆน้องเจ้ยโอ้โหเผ็ดมากเลยอะแต่ว่าก็อร่อยมากเลยอะ
ใช่ อร่อยมากๆ
น้ำยำที่เราชอบก็ออกจะแบบเปรี้ยวหวานนัวเนาะแล้วก็ได้รสชาติที่ต้องการเลย
โอเค เมนูวันนี้
อร่อยดีนะ
อร่อยดีนะ
อ๋อเผ็ดยังไม่เผ็ดไม่หาย
ถ้าใครชอบก็อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะทุกคน
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ใช่ ก็จะมีคลิปกินแบบนี้ในวันที่เป็นวัน cheat day ของพวกเรานะคะทุกคน เราก็จะทำเมนูเนี้ย กินกันเป็นประจำ
ใช่ค่ะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ
มาทุก
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ใช่แล้วเพื่อน บ๊ายบา
ละบ๊ายบาย
ย